อื
คือหัวกวาวนี้ก็ประมาณถ้าหัวเขาเนี่ยหกปีขึ้นไปถึงจะนำมาใช้ได้
ม โอ้โห
หกปีขึ้นไปอะค่ะ
แล้วนี่นี่กี่ปีคะเนี่ย
จริงๆถ้าธรรมชาติจริงๆนะนี่ขอเสริมนิดนึงบางทีเราไม่รู้อายุการเจริญของมันหรอกเนาะ
ประมาณ ค่ะ ค่ะ
ในของอุดรเนี่ยเท่าที่ทราบว่าที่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 เก็บตัวอย่างมาพอดีมีดรหนูกรของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรอายุประมาณเกือบห้าสิบปี หัวกวาวนะ
ค่ะ
มันแต่ละแต่ละภูมิภูมิภาคการเจริญเติบโตก็ต่างกันอย่างที่คุณการศินีบอก
ค่ะ
การสะสมของสารในหัวก็เลยไม่เท่ากัน มันภายหลังที่เราไปเก็บตัวอย่างมาแล้วมาวิเคราะห์หาสารองค์ประกอบข้างในเนี่ยเพราะว่าแหล่งที่มีมากคืออุดร
โอ้ ค่ะ
นครสวรรค์ก็เยอะเมืองกาญเราก็เยอะนะ
หมายถึงหัวกวาวเครือนะคะ
เพียงแต่ปริมาณในในสารที่เราสนใจในหาในหัวกวาวเครือแดง
กวาวเครือแดง อืม
เราไม่พูดถึงแหล่งที่มีนะพูดถึงสารที่มีในหัว
ค่ะ ถ้าหากว่าอายุมากๆอย่างบาง
ใช่
บางต้นบางหัวสิบกว่าปียี่สิบปีสามสิบปีคุณคุณค่าของ
ใช่ ใช่
รุ่นไหนจะมีมากกว่ากันคะที่แก่จัดหรือว่าอ่อน
จริงๆเราจะรู้จริงๆต้องวิเคราะห์ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับเรามีแป้งมันสำปะหลังเนี่ยหัวแก่ก็ใช่ว่าจะมีแป้งมากนะ
ค่ะ อ๋อ
หัวอ่อนก็ใช่ว่าจะมีแป้งแป้งมาก
อ๋อ
ต้องต้องต้องอายุที่เหมาะสมเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแหล่งการเจริญเติบโตการสะสมของสารก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยสุ่มเก็บในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อเทียบดูว่า แหล่งที่ไหนที่จะมีมีสารที่เราต้องการมากที่สุด
สรุปแล้วก็คือจะมีที่นครสวรรค์อุดรธานีจะมากใช่ไหมคะ
ก็ ครับผมแต่จริงๆเวลาใช้จริงๆเราต้องมา control เรื่องคุณภาพของสารที่เราจะมาใช้อยู่ดีว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่
นั่นน่ะสิคะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย
ใช่เพราะอย่างน้อยเราก็มีเครื่องมือวิเคราะห์อยู่
โหใช้เวลา
คือไม่ใช่ว่าเราสกัดมาเสร็จแล้วใช้ตุ่มไม่ใช่
นั่นน่ะสิคะใช้ระยะเวลาในการวิจัย
ก็อันนี้อันนี้หนึ่งปีครับ
ในการ ทดลองหนึ่งปีเหรอคะ
เป็นสกัดสารตัวนี้หนึ่งปีแต่ product นี้กำลังต่อยอด
ค่ะนี่ก็คือสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ได้จากกวาวเครือแดงนั่นเอง นี่คือ ยาหม่องเหรอคะ
อันนี้เป็น ครีมนวดฝ่าเท้า
อ๋อเหรอคะ
พอดีท่านอธิการท่านให้เกียรติตั้งชื่อให้เป็นเคียโรเพน
อ๋อยี่ห้อคิวโรเพน
เป็น เป็นเป็นเป็นชื่อผลิตภัณฑ์
โอ้โหแล้วนี่คือ
อันนี้เป็นน้ำมันที่นวดกล้ามเนื้อเวลาเจ็บปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ใส่กวาวเครือแดงเป็นองค์ประกอบหลัก
อืม หอมมากๆเลยค่ะ
จริงๆสูตรความหอมเราเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของของตลาดนะ
ค่ะ
แต่องค์ประกอบหลักๆของแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่เราจะใส่สารสกัดจากกวาวเครือลงไปเพื่อเสริมในเรื่องการไหลเวียนของโลหิต
ใส่ไปเยอะไหมคะ
ก็ถ้าตามสูตรก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับความต้องการของ
จะได้ผลใช่ไหมคะ
ก็ ก็ต้อง ต้องต้องบอกว่าได้ผลมากครับ
อืมค่ะค่ะ
และที่เราทำนี่คือครีมนวดฝ่าเท้าซึ่งจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของ พวกฝ่าเท้าเป็นศูนย์รวมของประสาทเยอะมากมันถ้าเป็นในระบบของพวกสปาหรือพวก แพทย์แผนไทยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่
อืม
ที่ที่ ไปคลายกล้ามเนื้อได้
ค่ะค่ะสำหรับ
คือเรามองในแง่อย่างนั้น
ค่ะสำหรับสรรพคุณต่างๆนะคะของผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้าของดิฉันเนี่ยเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมาคุยกันค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้ต่อยอดไปถึงไหนแล้วแต่ดิฉันยังติดใจในเรื่องของกวาวเครือแดงอยู่ยังไม่หายคุณกาญจนีคะเนี่ยสมมุติว่าได้ไซส์นี้มาได้ขนาดนี้มาเนี่ยจะนำมาสกัดแล้วได้สารที่เราต้องการเยอะ แค่ไหนค่ะ
มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะคืออันนี้เราต้อง เข้าไปเขาเรียกอะไรนะคะคือต้องเข้าไปวิเคราะห์ในเชิงต้องใช้เครื่องมือค่ะ
ค่ะ ถ้าประมาณได้ไหมคะ
แล้ว ประมาณใช่ไหมคะก็คือ
เป็น พี พี เอ็ม
เป็นพี
ประมาณนี้นะคะ
พีเอ็มอะค่ะ
พี พี เอ็มคือ
คือส่วนในล้านส่วน
ส่วน ส่วนในร้านส่วนค่ะ
พอไหมคะสมมุติว่า ยายาหม่องใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไร
อ๋อถ้าสารสกัดหยาบนี่เป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะจะมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะในนี้ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับหัวนี้
เป็นร้อยละ ประมาณสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ได้ขวดหนึ่งพอดี
ค่ะอยู่นี่
โอ้โห
คือไม่ไม่หนึ่งร้อยซีซีจะมีสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยซีซี
อันนี้กี่ซีซีคะ
อันนี้ก็ประมาณสิบซีซีได้
อืม
ก็จะมีประมาณ
ดิฉันเข้าใจว่า
จุดหนึ่ง
หนึ่งหัวเนี่ยได้แค่หนึ่งหลอด
ไม่ได้ครับ โอ้หัวนี่ได้เป็น
ค่ะ
หัว
หลายหลายสิบ
เป็น
เยอะมากค่ะ
เลยนะคะ หลายสิบหลอด
แต่แต่จะเอามาใช้สกัดหยาบอย่างนี้ไม่ได้ต้องต้องผ่านกระบวนการทางเคมีก่อน
อ๋อ
คือคือเท่าที่เห็นคือต้องไปสกัด ไปไปไปแยกส่วนที่ไม่ต้องการออก
อืม
และส่วนที่คิดว่าจะเป็น active ingredient มาใช้ และตรงนั้นเราต้องดูว่าในหนึ่งร้อยซีซีมีสารตัวนั้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจึงมาเอา
อืม